สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับโดมอีกแล้วเด้อครับมื้อนี้โดมบ่ได้มาวาดรูปเด้อครับทุกคน โดมมารีวิวสีเด้อครับทุกคน สีที่โดมสิมารีวิวก็คือสีCOLLEEn เด้อครับทุกคน สีCOLLEEn กล่องกลางเด้อครับเพราะว่ากล่องใหญ่เฮารีวิวไปแล้วเด้อครับพี่น้องและหลังจากนั้นนะครับ สีCOLLEEn 72 สีนั่นเองนะครับทุกคนคันผู้ใดอยากได้หรืออยากซื้อนะครับพี่น้อง มีตามร้านค้าทั่วไป หรือห้างสรรพสินค้าทั่วไป หรือ Lazada หรือ Shopee หรือ หลายๆอย่างเด้อครับพี่น้องคันผู้ใดสนใจอยากได้หรืออยากซื้อก็ไปหาซื้อเอาเด้อครับพี่น้อง สีCOLLEEn ที่มื้อนี้มารีวิวก็คือ สีCOLLEEn กล่องกลาง 72 สีนั่นเองเด้อครับพี่น้อง ความรู้สึกก็คือเนื้อสีมันๆและก็วาว มีความเฮ็ดให้งานเฮางาม เจิดจรัสบ่แพ้งานของผู้อื่นเลยครับพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องนะครับพี่น้องและอีกอย่างนะครับ อันนี้เฮาซื้ออยู่ไกลบ้านเจ้าของนะครับพี่น้องก็คือในราคา 390 บาทนะครับพี่น้อง แต่ถ้าอยู่ใน Shopee หรือ Lazada มันสิถูกกว่านี้ครับ แต่ว่ามันก็แพงนำค่าส่งคือกันครับพี่น้อง ตัดสินใจซื้อเอาอยู่เฮือนดีกว่าครับพี่น้องคันผู้ใดสนใจอยากซื้อหรืออยากได้ไปหาซื้อเอาเองได้อครับ เดี๋ยวสิมารีวิวงานที่ได้ลงสีCOLLEEn ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เยี่ยมยอดจริงๆกาสิมาลองแกะสีเบิ่งเด้อครับว่ามันเป็นจังไดนะครับพี่น้อง ก็คือมันจะมีทั้งเบิดเป็นสองอันจังสีเด้อครับพี่น้องหนึ่งสองนะครับพี่น้อง ก็คือพอแต่เปิดออกมาเด้อมันก็สิเป็นสั้นที่ หนึ่งก็สิเป็นประมาณนี้เพราะว่าใส่แล้วเด้อครับพี่น้องอย่าถือสากันเด้อแล้วก็สั้นที่สองเปิดออกมาก็สิเป็นประมาณนี้ก็ถือว่า ในราคานี้ภูมิใจหลายได้สีงาม ได้คุณภาพของเนื้องานที่ดี ขอบคุณหลายๆเด้อCOLLEEn ไปละเด้อ สิเป็นงานที่ผมใส่สีCOLLEEn เฮ็ดเด้อครับ งามอีหลีงามคักพี่น้องครับมาเบิ่งกันเด้อ อยู่ไสล่ะ หาเบิ่งกันเสื่องไว้คักหลาย แอนแอนเห็นว่าครับพี่น้อง งานลูกค้าเขาสั่งมาถูกใจเขาหลาย เนื้อสีก็งามอุ้ยถูกใจแท้ งามแท้พี่น้อง ปานว่าตัวเอาได้นี่ป้างามแท้พี่น้อง สีCOLLEEn เฮ็ดแบบมันวาวอีหลีครับเบิ่งได้อครับพี่น้อง ความมันวาวของมันแล้วก็ความลื่นและอีกอย่างนะงามอีหลีครับพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆนะครับทุกคน ก็จบจากการรีวิวเสร็จแล้วนะคะทุกคน ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้หรือชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมเลยด้วยครับเพื่อคุณสิบ่พลาดการติดตามหรือการรับชมเด้อครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับ